สวัสดียามเช้าเช้าครับผม วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยครับผม เวลาเช้าเช้า มาพบกับต้นแจงใหญ่ครับ ห้าสิบปีได้แล้วมั้งครับต้นนี้ คิดว่านะ
ของบอกสามร้อยปี
นี่ครับ แจงสวยงามมากครับผม ขุดง่ายครับวันนี้ ที่ง่ายไม่ใช่อะไรครับมันไม่ได้อยู่บนปลวก แจ๋วเลย อักมัน
มา
นี่ครับ
ไอ้เทีย หมอดิน
พบกับหมอดินอีกเช่นเคยนะครับผม เป็นไงวันเนี้ย
สบาย
สบายอีกแก้ว
สบายมาก
ไหนอะไรพริก
สบายก็สบาย
ไม่ต้องทุกข์ยากไม่ต้องไปเครียด
เครื่องมือ อืม
ทำงาน
พบง่ายใช้คล่องนะ
อืม
ฉลองปานโต
นี่ครับ หมอดินบอกว่าสบาย แปดสิบเซนก็พอแล้วดินอยังเงี้ย ฮะ ลอง
ไม่รู้สิแล้วเจ้าโอแมนน่ะ
เอาแกวิเคราะห์หลักดิ มันจะอยู่แทงลึกหรือแทงข้าง
แข็งข้างเอง
แทงข้าง
มาเนี้ย
ไอ้อินไอ้นู่นทำไมแทงลงลึกอะ
เปิด เปิดดินออกก่อน
ไหนไหน
กวาดดินที่สับเนี่ย
ปัดไหน มานี่ก็แทงข้างเดียวเอง
อย่าจกนะอย่าจกนะกวาดเฉย
ปัดเอง
นี่ครับ หมอดินบอกว่าสบาย
วันนี้เล่นติดบ้าง ชีวิตของเรา
ไหนอาวุธไหมดูดิ เอาจับอาวุธไหมมาดูดิอาวุธไหม
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
โซอาวุธไหมหน่อยดิ
ยัง
ยังไม่โซไง
ยัง
นะวันนี้ติดตามพบกับอาวุธชิ้นใหม่นะครับผม ขีปนาวุธสั่งมาจาก ประเทศนอกครับ ระยะทำลายล้าง ขวานะขวา
ไว้กับหัวจรวด
ครับ วันนี้เจออาวุธใหม่ครับผมอาวุธหมอดินครับ ทำเงินมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง
แล้วเดี๋ยวหานัก ส่งมาตักนั้น
อ่ะเดี๋ยววาดตุ้มก่อนนะครับผม
มาซุป
พบกับ อาวุธใหม่ครับของเซียนดิน เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ออกแรงจ้ะ
อันนี้เขาเรียกอะไร
กดนกอะไรวะ
สัมภาษณ์ก่อน
นกใน นกอะไร
ฮะ
เอ๊ะ นกไหน
เหรียญนกกันไหน มันเป็นหน้าตาเป็นไง
ก่อนหรือปาด
นี่ใช่ปากไงน่ะปากเรื่องก่อน
ปากปาก
นี่อ่ะ
งอนมันเตะ
นี่อ่ะ นี่อ่ะ เท่าไรก็ไม่กลัวเงี้ย ฮะ แค่ดินหินเอามาแล้วเงี้ยตลอง ฮะ
รอปากสองนะ อืม
แค่ดินไอ้แค่ดินอะไรนะ
ดินเนี่ยดินหิน
ไอ้นี่แค่ดิน
แค่ดิน
เนี่ย
เดี๋ยวฮะ
หินล้อมแล้วเนาะ
นับไปเลย ดินเอามาแล้ว
กลัวอะไรแล้ว
หัวเลยเนาะ วัดวัดวัด
อ่ะ แจงใหญ่ครับ เดี๋ยววันนี้รู้จัก เอาแกซื้อลอตเตอรี่อะไรนะ
แปดห้าแปดสี่
เอา
นี่เคเบอร์นี่
แม่ แม่นเรา ไอ้งวดที่แล้วออกอะไรเนี่ย
งวดห้าแปดห้าแปด
เนี่ย
นี่ออกนี่
เอา งวดนี้ออกอะไร
ไม่รู้ดิ
แกซื้อลอตเตอรี่อะไรเมื่อเช้าอ่ะ
แปดสี่
นั่นแล้วตะลองแววมาแล้วเนี่ย
ไม่รู้อะ เล่นดวดละห้าสี่แปดสี่
นี่ ไหนงวดหนึ่งเก้าออกนะเห็นไหม
อ่านี่เก้านี้
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ได้บอกเลขนะไม่ได้บอกเลข
ไม่บอกเลยครับ
เสื้อ
ซื้อ
แต่ถามว่าแกซื้อเลขอะไรเอาถ้าไม่ตรงก็เสื้อแกว่างั้น
งั้นก็รักแปดสี่มันจะออกได้ไหมแล้วก็ห้าห้าเจ็ดข้างหน้า
แล้ววันที่หนึ่งไม่โกยดินแล้วงั้นนะ
อ่า
จะเอารถเคน
<laughs> อ่า เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับผม
อยากจะเล่น เจ็ดสองเลยนะ
รอบนี้ เดี๋ยวติดตามต่อไปช่วงบ่าย แน่นอนต้นนี้ครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม พบกับหมอดิน โดยเฉพาะครับนี่ครับบักบัก ป้ายป้ายแดงครับผม สนใจติดต่อได้นะครับผม เรื่องงานไม่ต้องห่วงครับดูการนี่ครับดูการขุดดินพอ
เยี่ยม
อ่า